สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ จะพามาแลกวัวบ้านกับวัวผสมนะคะ นี่คือน้องบุลันนะคะ เป็นลูกผสมค่ะ อายุได้7 เดือนกว่าๆค่ะ นี่น้องใบบัวค่ะ อายุได้7 เดือนค่ะ ส่วนตัวนี้น้องชาบูของเรานั่นเองค่ะ อายุได้7 เดือนเหมือนกันค่ะ ทั้ง3ตัวถือว่าอายุเท่าๆกันนะคะ แต่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ วัวบ้านจะใหญ่ช้าว่าวัวผสมนะคะ นี่คือน้องบุลันเป็นลูกผสมชาโอเล่นะคะ ส่วน2ตัวนี้เป็นวัวบ้านผสมกับวัวชนนะคะ จะใหญ่ช้าว่าลูกผสมนะคะ เห็นได้ชัดค่ะเพราะมันอยู่แค่ ว่าวัวผสมใหญ่ว่าวัวบ้านมาก
เสียงว่าไอ
วัวผสมจะกินมากกว่าวัวบ้านค่ะ
อะไร เล่นหาห้อยเลี เด็กตัวน้อยน้อย
วัวผสมจะกินหมดไม่ว่าหญ้าอะไรมันไม่เหลือกค่ะ
ที่ผู้ใหญ่ ที่ต้องคอยชี้ทาง ให้หนทางเดินไป
ส่วนวัวบ้านมันฉลาดนะคะ มันรู้เรื่อง
ซื่อตรง แม่มาแต่ลาดวิ่ง
เห็นหญ้าไม่สวยมันก็ไม่ค่อยกินค่ะ
แม่รักแม่โอ้ ต้องตามใจลูก
เป็นหญ้าก้านแดงมันจะชอบค่ะ มันจะกินหมดค่ะ
ลูกสุขแม่สุขลูกทุกแม่สาวตามใจลูกเบาลูกสาวที่ห่วงแย
การเลี้ยงวัวอยู่ที่คนจะเลือกเลี้ยงแบบไหน บางคนจะชอบเลี้ยงแบบลูกผสม เพราะมันใหญ่เร็วกว่าวัวบ้านมาก ก็ขายได้เร็วกว่ากันค่ะ บางคนชอบเลี้ยงวัวบ้าน เอาพ่อพันธุ์วัวชนมาผสม แล้วได้ลูกวัวชนที่เขาต้องการ ถ้าลูกวัวชนโตขึ้นมาแล้วชนดี จะมีราคาสูงค่ะ ส่วนฟาร์มน้องจะเลี้ยงทั้งสองแบบค่ะ
เสียงเด็กมันเล่น เด็กมันเล่นอะไร
ลูกวัวชนก็มี ลูกผสมก็มีค่ะ
ตา ฟังเลตาบาว ฟังเลตาสาว น้องบริ
ฟาร์มน้องจะเลี้ยงไก่ป่า ไก่เถื่อน ไก่เตี้ย และปลาแฟนซี ปลาสวยงามค่ะ
ยังไม่รู้
แต่จะเลี้ยงวัวเป็นหลักค่ะ
ไม่เศร้า ไม่รู้
ครอบครัวน้องเป็นครอบครัวเกษตรกรค่ะ
รู้แต่ความรักรักพ่อรักแม่รักมาตากินโศกเศร้า
ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ